เมื่อกี้อยู่ตรงไหนเลยอย่าลืม mark ด้วย วิทยา อย่าลืม mark ด้วยมีดอะไม่รู้ว่าอะไรเขาใช้กี่อันไม่สู้กันหรือเปล่า
เข้าที่เหตุการณ์แรกก็คือ เริ่มต้นจากเคสตายครั้งแรกก่อนที่เราเจอ อันนั้นเป็นคนมาเจอทีหลังครับ
ศพแรก
ก็คือ คนเจ็บจากเคสแรกเขาแจ้งบอกว่าเขาอยู่ สวนยางใกล้ๆกันครับ แล้ว เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยออกมาดูกันหน่อยว่ามีผู้หญิงกรีดร้องอาจจะมีงูกัดคนหรือเปล่าอะไรยังไงให้มาดูหน่อย พอ ผัว ก็ขี่ ขี่รถมากับหลาน อ่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุจุดแรก ก็เจอกับผู้ก่อเหตุถือมีดขอยาวอยู่ ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็ฟันไปก่อน ครับพอฟันคนแรกตายปั๊บ แล้วก็ไปต่อสู้กับคนที่สองคนที่สองได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปลุกปล้ำกันอยู่ก็เจ็บอยู่แล้วก็หนีไปครับ หลังจากนั้นก็เป็นเหตุเหตุแรก จนถัดมาช่วงดึกครับมีชุด ญาติญาติของเคสนี้แล้วก็มีชุดของเจ้าหน้าที่ตำรวจปกครองเข้ามา ครับมาค้นหาเจอเป็นเคสที่สองก็พบกับเจ้าของสวนกับเมียของผู้ก่อเหตุ
เมียของผู้ก่อเหตุคือเมียคนคนไทยหรือคนลาว
ใช่ครับ เป็นคนไทยครับทบ
โอ้
น่าจะสักประมาณ นาน้ำพายประมาณนี้ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วก็คือ
ก็ก็ ก็เลยอ๋อ
เบ็ดเสร็จแล้วคือสามศพใช่ไหม
จุด ใช่ครับก็ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อจุดแรกที่เขาบอกได้ยินเสียงกรีดร้องจุดแรกก็น่าเป็นจุดนี้ ครับ
สาม
น่าจะฆ่าผู้ชายก่อนแล้วผู้หญิงฝ่ายเมียเห็นก็เลยกรีดกรีดก็เลยฟัน แล้วก็หนีไปพอไปเจอสองคนนั้นก็ฟันนู่นไปครับ
คนนั้นก็คือตายอ๋อไปเจอตายคนนั้นก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ไปเสร็จแล้วก็คือสองศพนี้น่าจะตายก่อน
ครับ
อืม
ผมก็มาค้นเจอกันทีหลัง
คน คนที่ก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ยแสดงว่าชื่อชื่ออะไร
บังรอน
บางรอน
ใช่ครับบังรอน
ชื่อเล่นชื่อบางรอน
ใช่ครับชื่อเล่นเขาก็เรียกกันบังรอนแต่ชื่อชื่อมันชื่อหลอนคนลาวมันก็ลอนลอน นะครับประมาณนี้
อายุประมาณเท่าไหร่ชายรูปร่างไง
ไม่แน่ใจครับรูปร่างมีอยู่ มี มี
เขาเจอแล้ว
รูปผู้ก่อเหตุมีอยู่
เข้าก็แสดงว่าที่ตายหลักๆคือจากมีดฟัน
คำว่าผ่าคือผ่าที่นี่ที่โรงพยาบาลนี้
อ๋อไม่ค่ะที่ศรีเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่ทำไม่ได้
ให้ตรวจความลึก
แต่ว่า
แต่ก็ประมาณสองสามครั้งก็ได้สองอันนี้ก็สอง
อันนี้เหรอคะหนึ่งสองสามสี่สี่
อันนี้สี่อันนั้นสอง ไปเวรจดนะ คืออะไรวะเนี่ย
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยละเอียดหมออีกที งั้นแสดงว่าชัดเจนว่าอันนี้
อันนี้ก่อน
ก่อนก่อน
อ๋อก่อนเคสแรก ใช่ค่ะ ก่อนแน่นอน
แต่ก่อนชื่อหมอไม่รู้